ปัญหาใหญ่ของคนส่วนมากเนี่ยที่แอบชอบคนใกล้ตัวคุณรู้ไหมว่าคืออะไร คือคนคนนั้นเนี่ยมักจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคิดกับคุณแค่เพื่อน หรือว่าคิดกับคุณมากกว่านั้น และนี่เป็นปัญหาที่ผมบอกเลยว่าผมเจอเยอะมากๆ คนที่เข้ามาปรึกษาว่าอยากรู้จังว่าเขาทำแบบนี้เขาคิดอย่างนั้นไหมเขาทำแบบนี้เขาคิดอย่างงู้นไหมแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นปัญหาโลกแตกอะที่คนเจอเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมาให้คำตอบคุณแบบฟรีๆเลยแล้วกันนะว่า วิธีการดูว่าคนคนนี้เขาคิดกับคุณแค่เพื่อน เขาไม่คิดกับคุณมากกว่านั้นเนี่ยมันมีวิธีการดูไงบ้าง เพื่อที่คุณจะได้เอาไปเช็คดูและได้ไม่ต้องสับสนแบบนี้อีก ซึ่งสัญญาณที่ผมยกมาให้ฟังตรงนี้มันค่อนข้างจะเป็นสัญญาณที่ชัดมากๆ ไปทางว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามหลอกตัวเองต่อไปแล้วถ้าหากว่าคุณมีครบสัญญาณตามห้าข้อนี้ ข้อที่หนึ่งครับก็คือเขามาปรึกษาปัญหาหัวใจกับคุณครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาไปชอบคนไหนแล้วเขาก็มาเล่าให้คุณฟังว่าเขาชอบคนนี้อย่างงู้นอย่างนี้หรือในระหว่างที่เขาอกหักกับใครสักคนมาหรือถูกเทมาหรือเลิกกับแฟนเก่ามาคือถ้าเขามาปรึกษาคุณเรื่องอกหักแน่นอนว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนเพราะการที่เขามาปรึกษาคุณแบบนี้ใจเขาไม่อยู่ที่คุณใจเขาอยู่ที่คนอื่นและหลายคนครับมักจะชอบคิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากให้เราอิจฉาหรือเปล่าเขาอยากเรียกร้องความสนใจจากเราหรือเปล่าอันนั้นน่ะมันอาจจะเป็นจริงถ้าหากว่าเขาแบบมาแบบลองแหย่ๆคุณนิดหน่อยว่าเขาแอบชอบคนนี้แต่ไม่ลงดีเทลอะไรมากอันนั้นอาจจะมีแต่ถ้าเขาพูดแบบจริงจังมาปรึกษาคุณแบบจริงจังอันนี้ไม่ใช่หยอกให้คุณอิจฉาแล้วอันนี้มันคือจริงจังแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อย่าหลอกตัวเองครับแล้วมาดูข้อต่อไปข้อที่สองครับก็คือเขาไม่จำเป็นต้องห่วงเลยว่าภาพลักษณ์ที่เขามีต่อหน้าคุณเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวการวางตัวอุปนิสัยพฤติกรรมอะไรต่างๆเขาจะปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณเป็นเพื่อนคนหนึ่งเช่นไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวยไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าไม่จำเป็นต้องใช้คำสุภาพมากนักโดยปกติเนี่ยธรรมชาติของคนที่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งเราต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีเพราะมันจะมีโอกาสที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบเราแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยเวลาที่อยู่กับคุณนั่นแปลว่าเขาคิดกับคุณแค่เพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อย่าไปหลอกตัวเองให้เสียใจเล่นครับมาดูข้อที่สามก็คือเขาพยายามจะแนะนำคนอื่นให้คุณโดยธรรมชาตินะถ้าหากว่าคนเราชอบกันไม่มีทางที่จะมาแนะนำคนอื่นให้เพราะอะไรเพราะจะมาหาคู่แข่งให้ตัวเองไปเพื่ออะไรนึกออกไหมและถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาชอบคุณจริงๆบางทีนะการที่คุณไปบอกว่าคุณน่ะชอบเพื่อนเขาอันนี้เผลอๆเขาอาจจะแสดงอาการที่หึงหวงมาให้คุณเห็นก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขากล้าที่จะแนะนำเพื่อนเขาให้คุณจีบอันนี้คุณมั่นใจได้เลยว่าเขาไม่คิดอะไรเกินเลยกับคุณต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือคุณไม่ค่อยได้ไปไหนกับเขาแบบสองต่อสองครับเวลาคุณจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นหรือเขาชวนคุณไปไหนก็แล้วแต่มันมักจะมีใครสักคนหนึ่งมาด้วยเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันดูเหมือนเป็นการเดทมันก็เลยต้องมีคนไปด้วยเยอะๆเพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูแปลกๆและแน่นอนว่าการไปสองต่อสองเนี่ยมันก็จะมีสถานที่ที่ มันยิ่งไม่ควรไป อย่างเช่นสมมติแบบการไปดูหนังแบบสองต่อสองอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะแทบไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณได้เลย ถ้าหากว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณ แต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์มันมีไหมที่เราจะเจอคนที่แบบว่าเขาไปดูหนังกับเราแบบสองต่อสองโดยที่ไม่คิดอะไร มันก็มีนะ แต่แค่มันน้อย ซึ่งผมหวังว่าคุณคงจะไม่ได้โชคร้ายไปเจอคนคนนั้นเนาะที่จะทำให้คุณสับสนได้ขนาดนั้น แต่ถ้าคุณเจอก็ต้องมาลองดูสัญญาณอื่นๆครับ แต่สัญญาณข้อที่ห้านี่ชัดมากครับ มาดูกันว่าคืออะไร คุณกับเขาสองคนเนี่ยอยู่ในที่ลับ แต่ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่ส่อไปทางโรแมนติก พฤติกรรมส่อไปทางโรแมนติกคืออะไร คือการอ่อย ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ภาษากาย น้ำเสียง ไม่มีพฤติกรรมส่อไปในทางนั้นเลย ครั้งเดียวอาจจะไม่พอ ลองดูหลายครั้งว่ามันเป็นแบบนั้นไหม ถ้าหากว่ามันเป็น นั่นแปลว่าคนคนนี้เขาคิดกับคุณเป็นแค่เพื่อนจริงๆ ซึ่งแน่นอนครับว่า ห้า ข้อนี้มันก็แล้วแต่บุคลิกของแต่ละคน แต่ว่าถ้าหากคุณเจอครบทั้ง ห้า ข้อ คุณไม่ต้องหวังละว่ามันจะเกินเลยได้ในช่วงนี้นะ ในอนาคตไม่รู้นะ แต่แค่ในช่วงนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันมาก คุณก็พยายามหักห้ามใจตัวเอง แล้วก็อยู่เขาเป็นเพื่อนไป มันได้รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ จริงๆ ถ้าหากว่าใครที่อยากรู้เรื่องนี้แบบลงลึกวิธีการเช็คว่าเขาสนใจเราหรือไม่สนใจเรา วิธีการทำยังไงให้เราไม่ตกไปเป็นอยู่ในโหมดเพื่อนหรือพี่น้อง แต่เราสามารถทำให้เขาเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวกับเราได้ และตกหลุมรักเราได้ จริงๆผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Approacher ครับ ซึ่งคอร์สนี้จะสอนเรื่องวิธีการเข้าหาโดยเฉพาะโดยใช้หลักจิตวิทยาสาย dark เลย ที่ว่าทำยังไงให้เขาเกิดความประทับใจตัวเรา และชอบเราได้ ซึ่งในคอร์สนี้ผมจะมีสอนเรื่องวิธีการอ่อยแบบเนียนๆให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับไปนั่งคิดถึงคุณที่บ้าน และอยากเจอคุณอีก ซึ่งในคอร์สนี้จะสอนเรื่องนี้ทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ ตอนนี้ยังมีราคาโปรโมชั่นอยู่ จากราคาเต็ม ห้าเก้าเก้าศูนย์ ตอนนี้จะเหลือ สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ คุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ผม chong Charis ครับ